ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องโปเนียวอ่านมังงะนะคะฝากตัวด้วยนะคะ วูบฮะ นายบอกว่ายอมแพ้งั้นเหรอ เอาเถอะฉันจะไว้ชีวิตนายสักครั้ง งับ อัง เอ๊ะ ดูเหมือนว่าในจะอาการดีขึ้นแล้วแฮะ ป๊อกป๊อก เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยว่าในตัวใหญ่จริงๆ ถ้าร่างกายจริงของฉันเป็นแบบนี้ด้วยก็คงจะดีกว่าเนอะ มองอะไร เอ๊ะ นี่ เอ๊ะ วูบวูบ ป๊อกป๊อกจะไปไหน ฮะ อย่าบอกนะ ไม่ มันสูงเกินไปแล้ว ลูกหมามาแช่น้ำอุ่นกันตัวนายเย็นเจี๊ยบเลย ทั้งที่ตัวเองก็เจ็บตัวอยู่แท้ๆแต่ก็ยังเป็นห่วงฉันอีก เฮ้ย นี่ยุนจียอง นายจะทำอะไรกับฮเยชันเหรอ จริงๆแล้วมีเรื่องอื่นที่ฉันอยากถามมากกว่านี้ พ่อต้องดีใจมากแน่ๆ ถ้าฉันตาม ถามเรื่องพ่อของเขาแล้วก็ฟีโรโมนช็อกอาจจะระเบิดได้เลยนะ ต้องให้พวกนั้นชดใช้ที่บังอาจมาแตะตัวนายไง หัวหน้าเผ่าจะอยู่เฉยๆได้เหรอ ถ้าพวกนั้นมาขวางก็ยิ่งดี นั่นแหละคือเหตุผลที่จะกำจัดพวกมันไปพร้อมๆกันกำจัดยุนชียองถ้าเราสองคนหนีไปอยู่ด้วยกันสักพักจะเป็นยังไงนะ ถ้าเราไปพักผ่อนในที่ที่ไม่มีใครเลยล่ะอย่างน้อยก็จนกว่าร่างกายของนายจะดีขึ้น ทั้งฉันและยุนชียองจริงๆแล้วเรามาจากครอบครัวหมาป่า เราเกิดมาพร้อมสัญชาตญาณที่จะปกป้องและอยู่กับฝูงของเราเสมอ แม่ ถึงนั้นฉันรู้ว่าพ่อแม่ทิ้งฉันไปแล้วฉันก็ยังเกลียดพวกเขาไม่ลงจริงๆ ดูแบบนี้แล้วนายดูเหมาะกับพวกหมาป่าดีนะ กับพี่สาวก็เหมือนกันเมื่อไหร่จะแลกแหวนมั่นกันละสักทีละครับยุนชียองเองก็ถือว่าพี่ชายแท้ๆเป็นศัตรูแต่นั่นคงเจ็บปวดสำหรับเขามากเลย ฉันยังไม่อยากเห็นยุนชียองต้องเจ็บป่วย เพราะว่าที่ผ่านมาให้มากกว่านี้ เจ้าลูกหมานายรู้อะไรไหม ฉันอยากจะนอนกอดเธอทั้งวันทั้งคืนแค่วันเดียวก็ยังดี พูดอะไรของนายตอนนี้เราก็นอน อยู่ด้วยกันไง เปล่านะ เอ๊ะ นายฝันร้ายทุกคืนเลยต่างหากเอ๊ะ จริงเหรอ ฉันรู้นะว่าทุกคืนนายละเมอเพ้อว่าไม่เป็นไร แล้วก็อ้อนวอนไม่ให้ฉันทิ้งนายไปไหน แล้วแบบนี้ฉันจะนอนหลับลงได้ยังไง ลูกหมานายแค่ต้องรอเท่านั้น ฉันจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเราจะไปพักผ่อนที่ที่ไม่มีใคร เลยมีแค่เราสองคน ทำไมฉันถึงไม่รู้ตัวเร็วกว่านี้นะ คนที่ยุนชียองอยากปกป้องไม่ใช่ครอบครัว แต่เป็นคน เป็นฉันคนนี้เหรอ ถ้าอย่างนั้นสัญญากับฉันนะ ว่าจะไม่เป็นอะไร อย่าทำอะไรบุ่มบามกับร่างกายตัวเองนะ จริง จุ๊บ ได้เลยหมาน้อย แต่แค่สัญญาก็พอแล้วใช่ไหม หืม จริงเหรอ เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ นี่ ทำบ้าอะไรของนายเนี่ยอ่ะเดี๋ยวก่อน แน่นอน เรื่องแค่นี้ฉันสัญญาได้อยู่แล้ว แน่นอนอยู่แล้ว ไม่นะ ยุนชียอง ใจเย็นๆเอ้ย ยุนชียอง ไม่นะ